ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เปิดตลาดรีบเลย ไม่เพิ่มไม่ลดเทียบราคาปิดวันนี้ ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมคงที่ เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ตามข้อมูลล่าสุดของเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ หรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่ง สำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกที่ราคาบาทละ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ